ครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการวัดคาปาซิเตอร์คอมเพรสเซอร์และคาปาซิเตอร์พัดลมนะครับของแอร์ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ ก็คือมัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะวัดกันก็คือส่วนนี้จะเป็นคาปาซิเตอร์ของคอมเพรสเซอร์นะฮะ อันนี้จะเป็นคาปาซิเตอร์ของมอเตอร์พัดลมนะครับ ซึ่งจะมีอยู่สองส่วนก็คือส่วนคอยล์ร้อนและคอยล์เย็น ในที่นี้ผมยกตัวอย่างมาแค่ตัวเดียวเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนการวัดนะครับ ในส่วนของคาปาซิเตอร์มอเตอร์พัดลมนะครับ เราจะตั้งย่านวัดไปที่คูณ สิบ เค นะครับ เสียบสายดำนะครับ เข้าที่ขั้วลบและสายแดงเข้าที่ขั้วบวก นำสายของมัลติมิเตอร์นะครับ จี้ที่คาปาซิเตอร์ครับ ในครั้งแรกเนี่ย เข็มอาจจะยังไม่กระดิกหรือขึ้นไม่สุดลงไม่สุด อันนั้นไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเสีย อาจจะมีประจุที่ค้างอยู่ในคาปาซิเตอร์นะครับ เรากลับสายแล้วจี้อีกครั้ง เข็มจะต้องขึ้นสุดและลงสุดนะครับ และข้อที่ต้องระวังก็คือ อย่าให้นิ้วของเราไปสัมผัสโดนนะครับ เพราะค่าที่ได้อาจจะเพี้ยนนะครับ เมื่อเข็มขึ้นสุดและลงสุดก็คือคาปาซิเตอร์ของท่านในตัวนั้นเนี่ย สามารถใช้งานได้ หากขึ้นไม่สุดหรือลงไม่สุดเนี่ย แสดงว่าคาปาซิเตอร์ตัวนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับ ถัดมา เป็นคาปาซิเตอร์ run คอมเพรสเซอร์นะครับ วิธีการวัดก็เหมือนกันเลยครับ ย่านวัดก็จะใช้ย่านวัดเดียวกันกับมอเตอร์พัดลมเลยนะครับ เมื่อเราจี้เสร็จแล้วเราก็กลับด้านนะครับ เช่นเดียวกันครับ เข็มจะต้องขึ้นสุดและลงสุดเช่นเดียวกัน นั่นคือคาปาซิเตอร์ที่สามารถใช้งานได้ ถัดมา คาปาซิเตอร์สตาร์ทคอมเพรสเซอร์นะฮะ ครั้งนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนย่านวัดมาที่คูณ หนึ่ง เค นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้คูณ สิบ เค เนี่ย เข็มจะลงช้ามากนะครับ นำสายจี้ที่ขั้วเช่นเดียวกันครับ ครั้งแรกขึ้นไม่สุดลงไม่สุดไม่เป็นไรนะครับ กลับด้าน เข็มนะครับจะต้องขึ้นสุดและลงสุด นั่นคือคาปาซิเตอร์ที่สามารถใช้งานได้ สำหรับการวัดคาปาซิเตอร์นะฮะของแอร์บ้านเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ หากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยเนี่ยคอมเมนต์กันมาไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะฮะ หรือว่าใครที่ไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของเราอีกก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาให้ชมกันได้เรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ